All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time, so stay a while, stay a while.
ด่างขาวก็จะเป็นเงี้ย
นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ
เหมือนกัน มีด่างขาวด่างเหลือง อันนี้มีคนซื้อ800นะ มาขาย
อันนี้นะครับ โอ้กระบองเพชรด่างนะฮะ
เนี่ยไอ้ไปได้มานี่2,700 2,700มันเป็นไอ้ นี่ อย่างก็ ฮอลแลนด์ ลายขาวฮอลแลนด์มันจะสีชมพูเห็นไหม ถ้าดูใบมัน เนี่ย งาม
ใบมันสวยนะ
อันได้มาใหม่ฮอลแลนด์กำลังจะตัดละ
อันนี้จะไข่
อันนี้ใบละพัน
เท่าไหร่นะ กะ
ใบละพันเนี่ยใบละพัน ลายขาวฮอลแลนด์
ต้อง ใบละพันเนาะ
ใบละพัน
โอ้โห
เนี่ย ดูความงามมันเนี่ย
ไม้มันนี่ยังเป็นที่นิยมอยู่ยกเว้นอันเนี้ยยกเว้นอันนี้เนอะ ไอ้มันนี่นะเพราะว่า
อ๋ออันนี้เปิ้ลฮื้อมาครับบัได้ซื้อ
คนจีนเขาเพาะมาขาย
โหคนจีนเขา
หน้าเสื้อเลยอ่ะ
อ่ะพี่แน็กอันนี้อะไรครับเนี่ย
แต่อย่างที่เขาเพาะมาได้
เปิ้ลฮ้องว่าบิโกเนีย
วิกุลเนี่ย
ก้ามกุ้ง
อ๋อแต่มันแบบใจพวก ไม้ด่างนะพ่อเนาะ
มาใช่ครับอันนี้ได้มา
อันนี้มันเป็นพันธุ์ไม้สวยงามเนาะ
ครับเป็นไม้เยอะนะชอบมาได้ก็เลยเอามา
ตัวใหญ่บิ๊กเนี่ยแน่แหมน้อยใบเป็นเล่งมัน
เออผมว่ามันสวยดีนะ
เออ ต้นใหญ่ๆลูกไปไหน
มันมีแล้วครับอันนี้ไปซื้อมา ซื้อร้านอีป้า
ดูพี่เน็ตเพาะพันธุ์ไม้นะครับวันนี้ อันนั้นเหรอครับอย่างครับพี่เน็ต
อันนี้ Strawberry Shake ครับ หรือว่าถ้าสมมุติถ้ามันไม่ใช่ Strawberry Shake จะเป็น Red Emerald
เจ้าใดได้นะครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคา
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยนะครับ
สตรอเบอรี่
อืม นี่น่าสนใจนะครับเนี่ย
นี่กำลังทำจำนวน
อันนี้อย่างครับ
เบอร์มาร์ค เบอร์รี่มาร์คหรือเบอร์เบิลมาร์คนั่นน่ะ
เบอร์รี่มาร์ท อ๋อ อันนี้พี่กำลังเพาะอยู่นะครับ
ครับ กำลังทำจำนวนอยู่ ลายจะงาม
แงมใบเลื่อมเลยแล้วนะ
ๆครับ
สวย
มีด่างงามอยู่ด่างเหลือง
อืม นี่
บอลกระดาษน้องไหน
ตัวนี้ครับ น่าสนใจครับเนี่ย
บอลกระดาษครับผมมีกะ
มี นี่ไงดูต้นนี้ นี่ไงดูก้านมัน ก้านสีดำ ก้านดำ
อ๋อนี่กะ
กระดูกดำ
เนี่ยกะ
ก้านดำกระดูกดำ มีกับกระดาษด่างขาวกับสีเขียวนั่นแหละ
อันนี้แปลงของคุณ
เฮ้ยถ้าเด็กเท่าไหร่ อันนี้เราได้ขายครับอันลูก
ถ้าขาย
น่าจะสัก70,000เพราะใหญ่กว่านี้ก็150,000ดูเลมอน ตกโตขนาดการบอลตกโตดูด่าง
<laughs> ไหนครับ
ดูลายมัน
เนี่ย ลายโตโต
ดูด่างมัน
โอ้ อันนี้เลมอนนะครับ
ครับ
โอ้ลูกมันบอกออกแต่ครับ
ยังใกล้ละ ไหลตานอมาละ
ถ้าลูกมันที่จะได้นะ
ประมาณ300 500 800
เออจองไว้สัก ต้นนะฮะเอาไว้
ครับได้
เอาไปเลี้ยง
ด่างงามตัวนี้จะด่างงามตัวนี้จะด่างใหญ่เลยอันนี้จะออกลายเหลือง
อืม
เวลาลูกมาอยู่อ่ะพ่อตัดหญ้าอยู่พ่อต้องเตียวห่อ เตียวไว้
คนนี้หมื่นปลาย ค่าบะถูกแล้วนะ
ใช่ฮะ
ราคาแปลงนะครับ
อืม วิธีนี่คือวิธีเลี้ยงนะครับ
อันนี้ก็คือตีไปแล้วนะ
อันนี้
คุณคือไปแล้วนะ
ไม่ได้
แบ็คเมจิกมาได้ด้วย
เออแต่มีอยู่ที่บ้าน
เนี่ยถ้าเลี้ยงวิธีเนี้ยตีดูใบ
ครับ ถ้าเลี้ยงน้ำนะครับเนาะ โอ้มันสวยละ
มันแล้วแต่อันนี้ แล้วแต่
ใบมัน สวยนะครับ
เทียบ
อืม โอ้ อืม แล้วปอเคียนเอาไปนั่นแหละ
แม่นโอเคเอาไป
งาม
ได้
โอ้แต่แบ็คบิวตี้
มันไม่ใช่แบ็คบิวตี้มันชื่อไอ้อย่างก็ ถ้าแบบใช่อีลาสติกก็ เนี่ยอันนี้ดิน
สวย เออแล้วครับ
มันจะ
ของผมตัวนี้ใช่ครับใช่
เป็นไง มันจะเป็นพุ่มน้อยๆเต็มไปหมดเลย
เนี่ยครับ
แต่ถ้าเลี้ยงน้ำอ่ะ แบบเบาๆอันนี้เลี้ยงพร้อมกันนะ
ถ้าเลี้ยงน้ำ ครับ
ดูเนี่ย
โอ้ผมไปเลี้ยงน้ำดีกว่าผมชอบอย่างอี้ทรงอย่างอี้งามกว่าครับ
งามงามเนี่ย เออทรงเนี้ยชอบ
<laughs> เวลาของผมเป็นอันเลยครับ
ครับมันเป็นพุ่มน้อยๆเออ
ที่พี่แน็กเอาเพิ่มไปตอนนั้นมันมีใบเดียวก็หา แล้วตอนนี้มันออกหลายใบมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ว่ามันจะเตี้ยนะมันจะไม่ใหญ่
ครับ เอ้ยสวยกว่า วันนี้มาได้ของอีกแล้วครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
แบ็ค แบ็คบิวตี้ครับ
เอออันนี้ Black Magic
คือแบ็คเมจิกใช่ไหม
Beauty เอาไปแล้ว
แบ็คเมจิก สวยงามขอบคุณครับพี่นะครับ
ผมพืชเลยเนี่ย บะเดลบะเดลเลย
ได้
ไป
7,500
7,500เนี่ยต้นเต้าผมเนี่ย7,500 8,000เนี่ย
ครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทางพี่แน็กนะครับที่เฮามาแอวที่บ้านสวนนะครับ
ก็วันนั้นผมไปดูต้นเต้าอี้นะ
แล้วก็ยังได้ของกลับบ้านตัวเองนะครับ
วันนั้น
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรายการทางช่อง YouTube ของตี๋เมืองแกนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีพืชพันธุ์ไม้ครับหลากหลายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไว้ปะกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะนำพันธุ์ไม้แล้วก็บ้านสวนของคนรู้จักกันหลายท่านนะครับมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะถ้าโดนแดดจัดๆเนี่ยผมเอาออกแดดจัดน้อยหรอก ถ้าโดนแดดร้อนตลอดเวลาเนี่ยใบมันข้อมันจะสั้น ข้อมันจะสั้นถ้า